ปรักกมะคำนี้มีความหมายว่าบากบั่นมีรากศัพท์คือกมธาตุเหมือนกันกับนิกกมะคือกมธาตุต่างกันแต่เพียงว่าความหมายที่แตกต่างกันไปนิกกมะคือก้าวออกไปปรักกมะก็ก้าวเหมือนกันนะแต่ก้าวจนไปถึงที่หมายแล้วก็ใช้ได้ทุกเรื่องนะบุคคลต้องการความสำเร็จถ้ายังไม่สำเร็จก็ต้องมุ่งมั่นกันต่อไปถ้ามาหยุดเสียก็จะไม่ใช่ปรักกมะคือก้าวออกไปแล้วไปหยุดซะเมื่อหยุดก็ไม่ถึงที่หมายคือไม่สำเร็จการตั้งความสำเร็จไว้อาจจะตั้งเป็นขั้นขั้นไปแต่เมื่อถึงคือสำเร็จตามขั้นนั้นแล้วก็ยังดำเนินต่อไปเพราะที่สุดยังไม่ถึงทางคดีโลกความสำเร็จที่มีแล้วก็เสื่อมสิ้นไปคือไม่ได้หมายความว่าสำเร็จแล้วจะอยู่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้นไม่ได้เพราะโลกนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเสื่อมคือดับไปก็วนมาใหม่อยู่อย่างนั้นอยู่ร่ำไปแต่ความสำเร็จในการประพฤติปฏิบัติธรรมซึ่งมีอุดมการณ์คือนิพพานนั้นเมื่อถึงที่คือสำเร็จแล้วเนี่ยจะไม่มีวันที่จะเสื่อมไปคือได้บรรลุอมตะธรรมดังนั้นปรักกมะต้องมีเป้าหมายคืออุดมการณ์ในศาสนานี้นั้นก็คือนิพพานจึงต้องทำการศึกษาและดำเนินไปตั้งแต่ความริเริ่มคือปรารภความเพียรและก้าวออกจากสิ่งผิดเพื่อไปหาสิ่งที่บริสุทธิ์ถูกต้องดีกว่าแล้วก็ดำเนินต่อไปจนถึงที่หมายได้ถึงอุดมการณ์นั้นได้เราใช้ปรักกมธาตุเป็นธรรมธาตุที่ต้องมีอยู่ประจำใจเป็นความเพียรบากบั่นไปไม่มีสิ้นสุดจนกว่าจะถึงที่หมายดังนั้นสิ่งที่ดำเนินไปนั้นก็คือกุศลธรรมการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นก็คือทำให้กุศลธรรมนั้นเกิดขึ้นเมื่อกุศลธรรมนั้นเกิดขึ้นแล้วอกุศลธรรมที่เคยมีอยู่เดิมมันก็ออกไปมันไม่ได้ครอบงำจิตใจเหมือนเดิมดังนั้นกุศลธรรมจึงต้องเจริญเข้าไว้ตั้งแต่ความริเริ่มความก้าวออกและบากบั่นไปจึงจะสำเร็จคือถึงที่หมายตามที่ตนตั้งใจไว้ได้ก็ต้องอาศัยความอดทนเมื่อทำอยู่ประจำฝึกฝนอยู่เรื่อยไปเนี่ยความอดทนมันก็เริ่มที่มีแล้วก็มั่นคงต่อไปได้ความอดทนนั้นจะอดทนได้ดียิ่งขึ้นเพราะได้ผลแห่งการประพฤติปฏิบัติความอดทนเนี่ยของผู้ที่ยังเป็นปุถุชนนั้นนะมันมีจำกัดอาจจะหมดความอดทนได้เมื่อไปเจอไปเจอกับสิ่งที่เป็นอุปสรรคที่หนักหนาสาหัสแต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญคือฝึกฝนกับมันเพื่อสร้างความอดทนซึ่งในที่สุดแล้วเราจะทนได้นั่นหมายความว่าเราเนี่ยทำกิเลสให้หมดไปเมื่อถึงขั้นนั้นแล้วเราอดทนได้ทนได้ถึงที่สุดคือทนทนอยู่เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างถาวรคือไม่มีอะไรที่จะมาทำให้หมดความอดทนพอหมดตัณหา ซึ่งจะทำให้หมดความอดทนได้นะตัวตัณหา เมื่อทำลายตัณหาจนหมดสิ้นไป ความอดทนจึงเป็นความอดทนที่สูงสุดไม่สามารถที่จะหมดโดยการกระทำของกิเลสที่เกิดขึ้นนั้นได้ เป็นความถาวร ดังนั้นความบากบั่นไปนี่ต้องอาศัยความอดทนอยู่เรื่อยไป จนทนได้ ทนได้อย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มีอะไรมาล้มเลิกความอดทนมาทำลายความอดทน ดังนั้นแล้วเมื่อความอดทนจะดำรงคงอยู่ได้ดี เพราะเรานั้นเล็งเห็นผลและประสบผลกับตนเอง ว่าเราทำอะไรต่อมีอะไรไป ถ้ามีผลดีงาม ความหมดจด ความหมดจดนี้ก็หมดจดเรื่อยไป คือผ่องใสไปตามลำดับได้ ซึ่งเป็นธรรมที่เกิดขึ้น เป็นสภาวะเฉพาะตน ผลเช่นนี้จะทำให้เราไม่หยุดความบากบั่น เหมือนผู้ที่เป็นปุถุชน ประพฤติปฏิบัติได้จนเป็นอริยบุคคลชั้นต้นคือโสดาบัน ซึ่งเล็งเห็นนิพพานได้ เมื่อเล็งเห็นนิพพานก็จะไม่มีวันหมดความบากบั่น และจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดนั่นเอง ดังนั้นแล้วความบากบั่นนี้คือต้องมีองค์ธรรมอันเป็นกุศล มีสติ มีปัญญา มีความภาคเพียรไป เป็นตัวหลักเช่นนี้ ดังนั้นการศึกษาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ก็จะทำให้เรานั้นมีความริเริ่มที่ถูกต้องได้ เพราะปัญญานั้นเป็นประดุจแสงสว่างที่ส่องให้เราเห็นความดีงามความบริสุทธิ์ได้ จึงก้าวออกจากสิ่งที่ผิดไปหาสิ่งที่ดีงามคือถูกต้องดีกว่า และดำเนินต่อไปไม่มีวันหยุดจนถึงอุดมการณ์คือที่สุดแห่งธรรมที่เราต้องการที่จะถึง ซึ่งก็คือนิพพาน ซึ่งเป็นสภาพที่ปราศจากความทุกข์ คือไม่มีความเวียนว่ายตายเกิด ชีวิตนี้ก็จะมีแต่สิ่งที่เป็นความดีงาม เป็นความดีงามที่ปราศจากเหตุ เพราะผลนั้นได้ถึงที่สุด ที่สุดแห่งผลแล้วนั่นเอง เมื่อได้ผล ผลอันเป็นที่สุดแล้ว คือทำที่สุดทุกได้ สิ่งที่เป็นความดีงามตามที่เราเข้าใจ ที่เล็งเห็นกันได้มาตั้งแต่ต้นนั้น ก็จะเป็นกิริยาอาการเท่านั้นไม่เป็นเหตุ ที่ว่าไม่เป็นเหตุ เพราะว่าผลนั้นถึงที่สุดแล้วก็คือนิพพาน ดังนั้นด้วยความบากบั่นไป ซึ่งเป็นภาษาธรรมที่เราเรียกว่าปรักกมธาตุ เป็นธรรมธาตุที่ต้องมีอยู่ประจำใจ จึงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ ดังที่ได้บรรยายมาก็มีด้วยประการฉนี้